เมื่อไม่เห็นประตูประตูมันชุดดำ เอาชมพู่เล่นก่อนครับ มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปทิ้งเลย เออ ตกไปไหนอยู่เนี่ยประตูนี้ เอาชมพู่ทุ่มครับทุ่มเข้าไป ไปเตะ ออกใจ สุดมอสมันจะพบหมูมันเลย ไปแล้วครับโยนเข้ามาเตะไม่โดน ชมพู่โยนเข้าไปอีก มาแล้วชมพู่ โยนเข้าไป เอา ไปแล้วครับ เอ้ย เตะไปแล้วแรงเนี่ย อืม มา เอาไปแล้วครับน้ำเงิน เตะ ต่อข้ามครับ เสมอ ไปเชนไม่ได้เนี่ยมันสี่ต่อสิบเอ็ดนี่ถูกเขาได้ไหม เอาแล้วครับไปชมพู่
ดูอะไรพัดลมใคร
โยนออกมา เอาชมพู่ผู้เดียว ชมพู่คนเดียวในแดงน้ำเงินสิบเอ็ดคนโยนออกมา ติด
ครับกินอะไรไหนเอามาดิ
สีบลู เออบลูกับพิง อ่ามาแล้วชมพู่น้ำเงินน้ำเงินชมพู่เตะโอ้ย มาได้ครับทีนี้ออกครับตุ้มมา ให้ ทุ่มมาให้น้ำเงินโอ้ชมพู่ให้น้ำเงินเออ ไปแล้ว
นั่งดีๆ
มา
ไปนั่งดีๆ
เจ็บ เอาเอาเคลียร์ออกชนะ
พี่พากินกินได้
ชมพู่เดินเข้าไป เอามาแล้วครับน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว มา อ่าออกครับสีน้ำเงินทุ่ม ทุ่มเข้าไป ให้เป็น เอาบอลอยู่น้ำเงิน ชมพู่ อ้าวหมื่นครับหมื่นหมื่นหมื่น มีเงินแสน โอ้ น้ำเงินยังได้บอลเตะอัดกัน ยังไม่ออกครับยังไม่ออกประธานเตะพาเตะประธาน เตะให้ชมพู่โอ้ ไปแล้วครับไปไป อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับกันอยู่จะไม่ไปไหนครับ มา ไปแล้วชมพู่ พี่พี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้ อ้าวเดี๋ยวสกัดออกหลังเตะนุ่ม จะนั่ง โอ้ อะไรก็จะพบกันสูงครับ เดินเข้าไป ชมพู่เตะไม่โดน มาแล้วน้ำเงินน้ำเงิน ท่านนะโอ้มาท่านแม่มือที่ ผู้ทุ่มมา อ่ายังได้บอลอ่ะน้ำเงินจะเตะได้มาแล้วน้ำเงินน้ำเงินผ่านไหม ผ่านไม่ผ่าน เอา ตามมาอ่า วินธิดาอ้อมแก้ว อ่าน้ำเงินชมพูน้ำเงินทุ่ม น้ำเงินทุ่มให้ใครทุ่มไปแล้วให้ประธานชยาภา ไป อ่า เอาง่ายแต่ไม่ได้เลยเป็นยางคุยกัน เด็กฟุตบอลได้เป็นสนามเป็นงานงานคุยกันอยู่ ไปแล้วครับชนะ สีฟ้าสีฟ้า ชมพูหกคนฟ้าคนเดียว ฟ้าเดี๋ยวด้านสูง ไปแล้วไปแล้วต้องเล่นยิงติด ไปแล้วเอาไหมเอาไหม ไปแล้วกันนะ เน่ย่างเราก็สวยอยู่ เอามาฟุตบอลมาที่กันเนี่ยเขามาสีกันนะ เอาไม่โก้จับแล้วไม่โก้ เอา สาวซ้ายแย่งเตะก่อนครับ มา น้ำเงินได้บอลไปเทพูเตะสกัดขึ้นไป เอามา ไปแล้วไปแล้วไอ้บอลนะชมพู่ อ่า เอา เตะขึ้นมา น้ำเงิน น้ำเงิน ล็อกซ้ายล็อกขวา เดินยิงโอ้ยซีซูด้ามาโอ้ย แต่ที่โกนเข่าได้มันอยู่กันแบบหนึ่งตัวเซ็ตโอ้ยเมื่อกี้นี่ หนึ่งแบบใหญ่หนึ่ง เอาละครับไป ชมพู่ ชมพู่ได้ ส่งมาปึ๊บ
เหนื่อยไหมเอิร์ธ
เออ อ่าสีชมพู ชมพูขาวตุ้มสีชมพูคือไม่ใช่มือเลยชมพูตุ้มเข้าไป มาเอาเอาเอาวิ่ง เตะขึ้นมา อ่าบอลบอลชมพู
มองไม่เห็นอยู่นั่นมันไม่เห็น
ยิงตรงนี้เซฟโอ้ นิดเดียวนิดเดียวทำได้ไหม ขึ้นเจ้าของผู้เก็บได้ เตะ เข้าไป โดยสกัดได้เลย เอาละครับตอนนี้เติมเข้าไป ชมพู่ไม่มีใครเลยครับตรงนี้ได้โดยน้ำเงินอินทิรา เคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาเรียกเข้ามา ออกมายังบอกออก ส่งเข้ามา ท่าน เอาละครับตอนนี้ อ้าว ทุ่มออกไป อ่าตอนนี้ชมพู่ ไล่ไปไล่ไปไม่ได้ดีกว่าเลยเจ้าเรนโอ้ ทุ่มเมื่อกี้เข้ามา ชมพู่ อ่าน้ำเงินได้ทุ่มครับ เอาใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับตอนนี้ พุ่งเข้ามา เอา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  ปึ๊บ มา ส่งบอลคืนหลังนะลูกนี้จับปั๊บเลย อ่า กำแพงบังได้ครับกำแพงบังได้ นะครับเป็นลูกโทษสองจังหวะนะครับ อ่าผู้รักษาประตูรับจากการคืนหลังนะครับ อ่าก็จะมีประตู มีกำแพงบังได้ นะครับ คนยิงต้องเคลียร์ก่อนนะครับถึงจะยิงได้ยิงเลยไม่ได้นะครับ ต้องมีการสัมผัสบอล ต่อจากคนที่ยิงนะครับ จะเคลียร์ก่อนก็ได้ไม่ใช่ผมยิงไม่ใช่กำแพงเขาก็ได้ อ่ากำแพงดีๆครับดีๆกำแพงดีๆอ่า ใครครับชมพู่เด็กยิงเลย ถอยทางมาห้าเก้าเคลียร์กันหลังเอายิง แต่มันถอยไม่ไกลเลย หมดเวลา นะครับตอนนี้ก็
เฮ้ยจับดีๆมัน โอ้ยเหี้ยไป ไม่อยากกูจับให้แม่ก็ได้วะ ได้โอ้ยเหี้ยแม่งเลย เอาไปอ่ะ ใครเตะก็ไป โอ้ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร โอ้ย เหี้ยแม่งจริงจัง จริงจังกี่โมง อย่าบอกหายเลย ถามอะไรมาตู้ตู้แม่งไป